สวัสดีครับคลิปนี้มา พาเที่ยวพาชม ตลาดนัด ท่าไม้แดงตำบลอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร มีทุกวันเสาร์และวันจันทร์ที่นี่ครับ อยู่ใกล้กับ บ่อน้ำพุร้อนพระร่วงครับ นี่ มาเริ่มต้นที่ร้านนี้ครับ เฮงๆรวยๆครับ นี่ คุณป้าใจะดีมาก และนี่คือ ตลาดนัดท่าไม้แดงตำบลไม้แดงอำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชรมีทุกวันเสาร์ และวันจันทร์ครับ ดูครับ พ่อค้าแม่ค้ากำลังเอาของมาลง
พนักงานขายของเรา ให้บริการครับ เราจะตั้งแต่ไปมาโหทุกเรื่องยังจำได้อีกเนาะ เขาเรียกว่าโกรธ และยังมีสินค้าราคา 20 บาท ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือช่างต่างๆ ไม้แขวนเสื้อพวงตากผ้า และของเด็กเล่น gift shop ต่างๆชิ้นละ 20 บาท เราก็มีจำหน่ายกันครับ ได้ยินเสียง
เก่ามาทะเลาะเรื่องที่เคยโกรธเคืองก็เรียกคืนมาทะเลาะนึกขึ้นได้ทีไรก็เอามาสับ
มาแล้วครับ มาแล้วสินค้าทุกอย่าง 10 บาท ทุกอย่าง 10 บาท ร้านของเรา
เอาขนมจีนให้สักถ้วย
สินค้าให้เลือกมากมายครับ เป็นสินค้า
เห็ดหอมโลเท่าไหร่ครับ
90 ค่ะ
90
ของถุงงอกอะไรมีได้ใช่ไหม
เห็ดฟางค่ะ
เห็ดฟางนะครับ ฝนลงมาแล้วครับ ฝนลง <laughs> ฝนตก โอ้แมงเพียบ เนี่ย นน แมงเนี่ย เออเป็ดเนาะ
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่มาก
โลตัสแพงกว่านี้อีกที่บิ๊กซีตั้งตัว 400น่ะใช่ตัวใหญ่เนื้อเยอะนะเนี่ยดู
เป็ดตัวใหญ่มากครับ360 บาท
ซื้อไปให้ตาจงลาบ
โอ้โหสวยสวย
อยู่กัน3คนมีเรา3คนกับตาจงพี่เลี้ยงไม่อยู่กิน3คน
ขอคุณก่อนเรียกกันเลย
ครับ
อ๋อนี่ไงพี่เลี้ยงดอกมาจากทางนี้เลย
ไม่สบายเลย พี่ขอคุณก่อนเรียกพี่กลัว
ครับผม
คุมกลัวเป็ดไม่สบาย
กลัวผมไม่สบาย
นอนแล้วครับไม่เปียกอะครับ
ไม่เป็นไรอันนี้ปล่อยไป เรียกกันเลย
ไปต่อไม่ได้
มาจริงๆ
ในร่มจะไหนครับทำไมไม่ เอาร่มมา
เอาได้ค่ะ
คิดว่ามันจะตกเนาะ เดี๋ยวมันก็ไปแล้วมันคงไม่ตกงาน
ก็หมวกคลุมไว้
มืดนิดเดียว
ไม่หรอกครับเดี๋ยวนะ สวยเนาะมะนาวเนาะ
ที่ยังหวยสองสอง
ไว้สองสองก็
ไปพี่เรียม นี่สวยงามเลยครับ พี่เรียมใช่ไหมฮะ
เป็นตาขายไอติมนะบอกว่าสองสองหาซื้อไหนก็ไม่ได้
ไป สวยครับ
อันนี้เป็นผักอินทรีย์ทั้งนั้นเลยจ้ะ
ครับ
ตาขายไอติมบอกว่า ตาขายไอติมบอกว่าสองสองไม่มีงั้นขอ23ผู้ใหญ่บ้านก็ไปคอมเมนต์อยู่ ว่า23ไม่ซื้อ แต่ว่า22เขาบอกว่าไม่มี
เราไปใช้กันนะครับ ทั้งเท้ากันหอย ถุงมือจอกแขนหมวก คุณภาพดีทุกอย่างครับขายกันเพียง
ทำไมไม่เห็นนั่นไงถึงไปซื้อ
ต้องครับ <laughs> เออสวยมากเลยเนาะเนี่ยพี่เรียม สวยมาก
สวยเหมือนแม่ค้าเลยค่ะ
นี่สวยเหมือนแม่ค้าครับ
จ้า
ขออนุญาตถ่ายลง YouTube ร้านนี้ครับ เยอะเยอะของ
จ้าขอบคุณค่ะ
เงาะนี่สวยเดียว
ถามแก เผื่อผู้ยังพลาด
มังคุด5 โล 100
อายุ48หรือ
เอาไหมเชน
49 ฮะ
ฮะ
อายุ48หรือ49 ฮะ
ฝันเหรอพี่ ฝันเห็นผมป่ะ
เขาบอกว่าถ้าฝันว่าตายถึงจะออกนะอายุ
ตายก็สูง
120 บาท เยอะมาก
อะไร35
เออ5 โล 100ไม่ครับขออนุญาตถ่ายรูปลง YouTube ผมทำช่องลง YouTube ครับ แนะนำท่องเที่ยว
อายิ้มสวยๆได้ก็ต้องถ่ายรูปเนี่ย
ถ่ายความลำบากไปด้วยนะครับ
ถ่ายความลำบาก
พ่อค้าแม่ค้าลำบากกัน
หรือยังไงก็ฝากรัฐบาลด้วยครับ นี่
ต้องใส่เสื้อแบบนี้
จากเขา
อยู่ตรงนั้นนั่นแหละตรงหน้า
ดูปลาก็สวยดีนะปลานะ
ข้างหลังเธอที่ขาย
มีวันอาทิตย์
เออปลาสวยเดียว
เออเดี๋ยวไปเอาทีเดียว เออเอาไปไว้ก่อนเด้อ
อะไร
เออเอาไปเออเดี๋ยวไปเอาวันอังคารเลย
พี่บังเจ้าของแกงแล้วทำไมซื้อแกงเขาผิด แกงไม่เหมือนเขา
ร้านปิ้งย่างครับ ไม้ละ 10 บาทอร่อยครับร้านนี้ ขออนุญาตครับ ถ่ายลง YouTube
22
แนะนำท่องเที่ยวครับ
แม่ค้ามองหน้ากัน
หมอลำโบราณ
นี่
เขาจะพาแผงลอตเตอรี่ที่ไหน
เออไม่หรอก
เอา44ไปมา
แล้วตลาดแห่งนี้ครับ เป็นตลาดนัดท่าไม้แดงมีทุกวันเสาร์และก็วันจันทร์ครับอาหารหลากหลาย
ไป บน ไป
ขออนุญาตถ่ายนะครับ ผมถ่ายลงพากินพาเที่ยวลง YouTube ก็ไม่มีอะไรครับ นี่ขายคู่เท่าไหร่ครับ นี่นะครับ 60 บาท 60 บาทครับ ตลาดนัดท่าไม้แดง
เป็นนกอะไร
เนี่ยสวยนะ เออสวยเดียว
โอ้ตัวจริงนี่แหละใช่ที่เรียกว่าไก่ปลอม
อันนี้ไก่จริงไก่ปลอม ทำไมมัน เหมือนไก่นั่นเลยเนาะ ขออนุญาตนะครับ
ตัวละ10 บาท
เหมือนไก่การ์ตูนเลยมันอ้วน เนาะ ถ้าผ่านมาตลาดนัดท่าไม้แดงมา สนับสนุนพ่อค้าด้วยนะครับนี่ ผมครับ
ตัวละ10 บาทถูกมาก ใช่ไหมครับ
ตัวอะไรนะครับ
ตัวละ10 บาทอ่ะ
เออเอาไปยำปะ
มันไปเอาไม่เอาเป็นร้อยหนึ่งแล้วถึงจะ
เออ พี่เรียมกินปูยำก่อนไม่ต้องไปกลับไม่ต้องไปโขทัย
ถ้าเราไอ้นั่น ถ้าเราซื้อเป็น10ตัวนี่จะแถมไหมครับ
ถามสักขนาดนี้แล้ว
ปูม้า ตัวละ10 บาท
ถูกมากอ่ะ
แล้วก็คุณผู้ชมครับที่มีผู้ ภูมิลำเนาอยู่ในวังเจ้า
เขาดูยังไงครับว่ามันอ้วนมันผอมครับ
จังหวัดตากหรือว่าในเขตกำแพงเพชรก็มาซื้อได้
มันไม่ตรงหรอก
มาอุดหนุนพ่อค้าได้นะครับ ตัวละ10 บาท
เช่นเอากี่ตัว
ถูกโคตรถูกโคตร
เอากี่ตัว
ถูกจริงๆแล้วมาขายอย่างนี้ได้กำไรเลยครับ
จะเอากี่ตัวเนี่ย
ก็ได้แต่มันได้น้อยครับ
ได้น่าจะรับมาประมาณตัวละ5 บาท
ก็บ่นว่าแพงขายถูก
เออ
ถูกมากเลยอ่ะ
แล้วรับมาเท่าไหร่ครับเนี่ยถามจริงทำไมขายได้ตัวละ10 บาท
ตัวละ5 บาทก็เอามาขาย
อย่าถามอย่าถามเป็นความลับของเขา
กล่องละ1,400ครับ
ฮะ
กล่องละ 1,400
อ๋อ เราซื้อมายกกล่อง
อ๋อ สวยมาก เอาไปยำนั้นไป ที่ตลาดนั้นท่าไม้แดงครับปูม้าตัวละ10 บาท
มันสดนี่เนาะ
ของเยอะแยะ
มาตลาดนี้ดีกว่าไปตลาด
ไปนอนเอา ไปสนับสนุนสักหน่อยไป
เท่าไหร่นะ
นี่ยังไม่ไปถึงไหนกันเลยไงเนี่ย
นี่แม่ค้าครับ
แม่ค้ากินก๋วยเตี๋ยว 10 บาทกับเบลเลอร์เบเตอร์
นี่ นี่ไปทำอะไรครับเนี่ย
หรือว่าไปกินตำน้ำพริกกินดิบ
ช่อง
อันนี้ผักปลอดสารนะคะ
ใช่ครับน่าจะใช่เลยนะผมว่า
ผักบ้านค่ะไม่ได้ฉีดยาค่ะ
ดูเป็นปะคะ
เนี่ยพริกบ้าน
ไม่ได้ฉีดยา
นี่แม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมครับ
<laughs>
เชิญเอากำเดียวพอไหม
10 บาทครับ
เอาไปเยอะกินไม่หมดเอากำเดียวนะ
10 บาท
พี่เลียมจะเอาไหมล่ะพี่เลียมก็ไม่อยู่อีกอะ
ที่มีอยู่ ไม่ค่อยกินกัน
ร้านนี้ขายหน่อไม้ครับนี่
อันนั้นจะบ้านๆจ้า
ผ่านไปผ่านมาแถวนี้มาอุดหนุนกันได้ครับ
แต่สวยจริงเนาะพี่เลียมเนาะ ฝักมันสวยสวย
ไม่ได้ฉีดยานะคะ
สวยกว่าตลาดในเมืองอีกนะ ถ้าคิดว่าจะกินหมดจะเอาไปอีกอยู่แหละมันสวย เขาไม่ค่อยได้มา
ขายทุกวัน
แต่ยอมรับว่ามันสวยมากจริง
นี่สวยเนาะ พี่เลียมดูนี่
เดี๋ยว
เอาไปนั่นอะไรนะ
แกงเทโพ
เนี่ยเอาไป
แกงส้มแกงเทโพขอบคุณครับ
เหมาะ
โอ้ยนี่ปลูกเลยนะ พี่เลียมนี่คืออะไร นี่ไม่รู้จักจริงๆเด้อนี่คือต้นอะไรเนี่ย
นี่ผักเขาเรียกผักตีนเต่า
อ๋อ อ๋อ
มันจะกรอบดีเลยนะ
ดิบๆแบบนั้นแหละ
อ๋อเขากินสดๆเลยเหรอครับ
กินอย่างนั้นแหละ
ผักตีนเต่า
โอ้ ไม่เคยเห็น
เลยๆครับ
ไป125
ลองกอง25 บาทนนจะเอาไหม
พี่อยากกินลองกองไหม พี่เริ่มบอก
มีเยอะอะ ขนมครกด้วย ร้านนี้ครับ ร้านขนมครกกล่องละ20 บาท
ทำไมไม่เข้าไปใกล้
เชิญครับ ขออนุญาตถ่ายลง YouTube ครับ
ครับผม
ร้านนี้อร่อยครับ ร้านนี้ <laughs> รวยๆครับ นี่